ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอก สาม เป็นสายพันธุ์ใหม่ซึ่งระบาดรวดเร็วและรุนแรง ทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงพยาบาลและเตียงรองรับผู้ป่วยติดเชื้อไม่เพียงพอ กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมเห็นความสำคัญในปัญหานี้ จึงมีนโยบายให้ตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุก เพื่อผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ รวมทั้งจัดหา Hospitel เพื่อรองรับผู้ประกันตนที่ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นการสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ประกันตนที่ป่วย ให้ได้เข้ารับการรักษาลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต ในการจัดตั้ง Hospitel ในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลในเครือบางปะกอก โรงพยาบาลศิครินทร์ และโรงแรม เดอะทวินทาวเวอร์ จัดเตียงรองรับจำนวน แปดสิบ เตียง โรงแรมเอวาน่าแกรนด์มีเตียงรองรับ หกร้อย เตียง เพื่อเป็นสถานที่รองรับผู้ประกันตนที่ป่วยโควิด แต่ไม่แสดงอาการให้เข้ารับการรักษาตามขั้นตอนอย่างเพียงพอ โดยมีนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดตัว Hospitel ประกันสังคมในครั้งนี้
ค้นหาเชิงรุกในการเปิดจุดตรวจในกทม เราจำเป็นจะต้องมี Hospitel รองรับ เหตุผลเพราะว่าบางครั้งเขาไม่ได้มาเฉพาะตัวเขาเองเขามาทั้งครอบครัวเพราะเขาติดทั้งหมดเพราะเขาเป็นครอบครัวเดียวกันเขาอยู่เขาติดอยู่ในห้องห้องเดียวกันเขาอยู่ห้องเดียวกันนะครับ ผมต้องบอกว่า เราเลยต้องเตรียมรองรับ Hospitel ไว้ สำนักงานประกันสังคมตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงาน สามมาตราสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ สิบหกล้านกว่าคน นั่นคือสิ่งที่เป็นหัวใจหลักวันนี้สิ่งที่เราแก้ปัญหาเราช่วยคนในครอบครัวประกันสังคมเราช่วยคนประกันสังคมจริง
นอกจากนี้สำนักงานประกันสังคมยังจัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อประสาน Hospitel ให้แก่ผู้ประกันตน โดยติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งห้าศูนย์หก กด หก เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาจำนวน สิบ คู่สาย เพื่อเป็นช่องทางติดต่อให้กับผู้ประกันตนที่ไม่สามารถหาสถานที่ตรวจและสถานพยาบาลที่เข้ารับการรักษากรณีติดเชื้อได้ เพื่อให้ผู้ประกันตนและประชาชนที่เดือดร้อนได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที